นิยายบายไอรักกับเหตุเกิดที่โตเกียว ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไอรักด้วยนะครับ ตอนที่ 12 ชอบผมไหม สำหรับคนญี่ปุ่น เวลาถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นผมจึงรีบเข้าไปในห้องแล้วออกมาแทบจะทันที แต่นั่นก็ยังไม่น่าตกใจไปกว่าการเจอกิตตินที่หน้าลิฟต์ เขามองตรงไปด้านหน้าโดยไม่พูดอะไร จนกระทั่งเมื่อลิฟต์มาถึงเราจึงรีบเข้าไป เพื่อนคุณรัน ผู้ชายหรือผู้หญิงอะ ผู้ชายครับ คุณกิตตินมีอะไรหรือเปล่า ก็แค่ถามไว้อะ อย่าลืมว่าเรามาที่นี่ด้วยกัน แถมคุณยังเป็นลูกน้องผมอีก ผมก็ต้องรู้เอาไว้เผื่อคุณหายไปอะ ก็จริงครับ แต่คุณกิตตินไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมคุ้นเคยที่นี่ดี ก็ดีครับ กิตตินไม่พูดอะไรต่อ นอกจากยืนเงียบๆ แล้วพอถึงชั้นปลายทาง เราก็เดินออกมาด้านนอก แล้วตรงนั้นเพื่อนของผมมายืนรอแล้ว ลาน ตี เพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลาย วิ่งเข้ามาหาแล้วกอดผมเอาไว้จนแน่น ก่อนปิดท้ายด้วยการหอมแก้มไปฟอดใหญ่ ผมที่โดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียว ก็ได้แต่หัวเราะ ไม่คิดว่าเพื่อนจะเป็นหนักขนาดนี้ ไม่เจอกันตั้งนาน น่ารักขึ้นปะเนี่ย พอเลย อายคนอื่นบ้าง ผมรีบห้ามเพื่อนเมื่อรู้สึกว่าอีกฝ่ายดีใจเกินไป และพอเราคลายอ้อมกอด เพื่อนคนนี้ถึงได้เห็นว่า จุดที่ผมยืนนั้นไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว หากแต่มีประธานหนุ่มกิตตินยืนอยู่ด้วย สีหน้าของเขาตอนนี้ดูน่ากลัวมาก นี่ใครเหรอ ทำไมหน้าดูคุ้นๆน่ะ ก็ต้องคุ้นสิ นี่คือคนในรูปนั้นไง ประโยคนี้ผมกระซิบให้ได้ยินเพียงแค่สองคน นั่นเลยทำให้ตีต้องเบิกตากว้าง หันมามองผมเพื่อขอคำยืนยัน แต่ผมก็ทำได้แค่เพียงยิ้มบาง ตีที่พอเดาออกว่าผมคิดยังไง ก็รีบหันไปทักทายคนด้านข้างทันที สวัสดีครับ ผมชื่อตี เป็นเพื่อนรันครับ ครับ ผมขอยืมตัวรันนะครับ ใช้เสร็จแล้วจะรีบมาคืน ใช้เสร็จอะไร เดี๋ยวเธอ ผมหันไปที่แขนตีเบาๆ ที่พูดอะไรไร้สาระ คุณกิตติน ผมไปก่อนนะครับ แล้วก่อนที่กิตตินจะได้พูดอะไรตอบกลับมา ตีก็ลากผมออกไปจากโรงแรมอย่างรวดเร็ว ไหนเล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วทำไมถึงได้ไปอยู่กับเขาได้อ่ะ เรื่องมันยาวอ่ะ ยาวแค่ไหนก็ต้องเล่านะ ถึงเช้ากูก็พร้อม พอเจอสายตาคาดคั้นของตีเข้าให้ ผมก็ต้องยอมทำตามที่ฝ่ายต้องการ เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ได้ฟัง และตลอดการเล่า ตีก็นั่งฟังเงียบๆ จนเมื่อเล่าจบ ตีก็ถึงกับเบะปากมองมนแทบทันที สรุปคือเขายังไม่รู้ว่ามึงคือใคร แล้วมึงก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช่พ่อของโตเกียวหรือเปล่านะหรอ อืม แต่มึงก็เห็นไม่ใช่หรอ ว่าหน้าโตเกียวอ่ะ เหมือนเขาขนาดไหนอ่ะ ผมไม่คิดปฏิเสธ ทุกอย่างมันคือเรื่องจริง แต่จะให้ผมทำยังไงได้ ในเมื่อผม ยังรู้จักเขาไม่พอ แล้วนี่มึงจะไงต่ออ่ะ จะบอกเขาไหม หรือต้องรอพิสูจน์อะไรอีกอ่ะ ตอนเนี้ยกูขอดูเขาไปก่อน เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานอ่ะ แถมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาคิดยังไงกับเรื่องนี้อ่ะ อยู่ๆจะให้ไปบอกว่าเขาไม่รู้กับกูเหรอ ไม่เอาอ่ะ แต่ไม่ทันได้รู้จักก็มีอะไรกันแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ตอนนั้นจำอะไรไม่ได้ไหม แล้วมึงเองเถอะที่ทิ้งกูไว้คนเดียวอ่ะ เป็นไงล่ะ ได้เรื่องเลย ก็ได้เรื่องจริงอ่ะ วันนั้นทั้งมึงและกูก็มีผัวกันไปเรียบร้อย โชคดีหน่อยที่ของกูอ่ะได้คบกันยาว แต่มึงกลับไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร กว่าสืบกันได้ก็ยาวอ่ะ แล้วพอเจอก็ดันไม่แน่ใจอีกอ่ะ ตีใส่หน้าเบาๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมเองก็เข้าใจและไม่เคยคิดโกรธเพื่อนกับเรื่องในวันนั้น ผมดื่มจนเมาและเผลอไปนอนกับคนอื่นเอง ดังนั้นเรื่องนี้ผมต้องรับผิดชอบตัวเอง คุยเรื่องนี้จบเราสองคนก็ได้เปลี่ยนเรื่องราวชีวิตที่ไม่ได้เจอกันมานาน ซึ่งเรื่องของผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก ต่างจากตีที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก คนไทยที่มาใช้ชีวิตในต่างแดน แถมภาษาก็ไม่คล่องมาก มาเลยทำให้ตีต้องสู้ชีวิตกว่าคนอื่น แต่ก็โชคดีที่ได้สามีดี ก็เลยทำให้มีชีวิตที่ดีตาม นั่งคุยกันจนดึกก็ถึงเวลาแยกย้าย สามีของตีเข้ามารับ ก็อาสาไปส่งผมที่โรงแรม เอ่ยลากันเสร็จ ผมก็รีบเดินเข้าไปด้านใน แต่ช่วงจังหวะที่ก้าวเข้าไปในลิฟต์ ผมกลับต้องตกใจ เมื่อคนที่เดินตามเข้ามานั้นคือกิตติน เขาหันมองผมเล็กน้อย โดยไม่พูดอะไร คุณกฤตินเพิ่งกลับเข้ามาเหรอครับ อืม เขาตอบเพียงเท่านั้น แล้วจากนั้นก็ปล่อยให้ความเงียบปกคลุม เราไม่พูดอะไรกันอีก จนกระทั่งถึงหน้าห้องพัก พรุ่งนี้อย่าลืมตรงเวลาด้วย รับทราบครับ รับปากเสร็จ กิตตินก็เดินเข้าห้องไปทันที ทิ้งไว้เพียงผมที่ยืนมองประตูบานนั้นอย่างไม่เข้าใจ ตอนนี้เขาเป็นอะไรไป ถึงได้ดูเย็นชาแบบนี้ ด้วยความที่เรามีนัดพบกับผู้ร่วมหุ้นในช่วง 10 โมง ผมก็เลยต้องรีบตื่นแต่เช้า จัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนลงมาด้านล่างเพื่อทานข้าว และจากนั้นไม่นาน กิตตินก็ลงมาเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย สำหรับวันนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เป็นการพูดคุยและแลกเปลี่ยนอะไรกันนิดหน่อย แล้วจากนั้นก็เข้าชมโรงงานที่นี่เป็นการปิดท้าย ซึ่งมันก็ใช้เวลาไปเกือบทั้งวัน กิตตินให้ความสำคัญกับงานนี้มาก นั่นเลยทำให้ผมต้องทำงานอย่างเต็มที่ และโชคดีที่วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี วันนี้คุณทำดีมาก ผมก็ต้องทำให้เต็มที่อยู่แล้วครับ คงไม่มีใครอยากทำงานให้ออกมาไม่ดีหรอก โดยเฉพาะยิ่งทำงานกับกิตติน ยิ่งห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ช่วงเย็นมีกินเลี้ยง คุณไปกับผมด้วย ครับ พอไปถึงร้าน กิตตินก็ถูกทางนั้นแยกให้ไปนั่งด้วยกัน ส่วนผมก็ไปนั่งอีกด้าน แต่ถึงอย่างนั้นเราต่างก็อยู่ในสายตาของอีกฝ่าย และตลอดช่วงเวลากิตตินก็ดื่มอยู่ตลอด ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนที่นี่ แต่สำหรับกิตตินผมกลับไม่แน่ใจว่าเขาจะดื่มมันได้เยอะแค่ไหน คุณรันดื่มด้วยสิครับ ผมที่นั่งกินอาหารอยู่เงียบๆต้องหันไปมองคนด้านข้างทันที ผมดื่มไม่เก่งครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ต้องหัดดื่มสิครับ แก้วเหล้าถูกยื่นมาตรงหน้า และเพราะไม่อยากเสียมารยาทผมก็เลยต้องยกมันขึ้นดื่มอย่างเลี่ยงไม่ได้ ส่งเข้าปากจนหมดแก้วกระโดดอีกฝ่ายเติมกลับเข้ามาใหม่ อีกแก้วสิครับ คือผม ทำทีปฏิเสธแต่อีกฝ่ายก็ยังต้องการให้ผมดื่ม สุดท้ายผมก็ต้องยอมแพ้และเตรียมจะหยิบมันขึ้นมา แต่แก้วนั้นกลับโดนใครบางคนยกขึ้น แล้วส่งมันเข้าปากในทีเดียว แก้วนี้ผมขอดื่มแทนแล้วกัน คุณกิตติน ดึกแล้วเรากลับกันเถอะ สีหน้าของกิตตินตอนนี้ดูน่ากลัวมาก มากกว่าที่ผมเคยเห็นมาก่อน และพอแบบนั้นผมก็เลยต้องรีบลุกขึ้น เอ่ยขอโทษทุกคนและพากิตตินออกมาจากร้านทันที ขอโทษนะครับที่ทำให้เกิดปัญหา คุณไม่ผิดหรอก หากจะผิดก็คงเป็นผมที่พาคุณมาที่นี่ด้วยอ่ะ รู้ทั้งรู้ว่ามาที่นี่คุณต้องดื่ม คุณกิตตินอย่าโทษตัวเองเลย คุยงานน่ะ มันก็ต้องแบบนี้แหละครับ ผมรีบพูดเพราะไม่อยากให้ประธานหนุ่มต้องรู้สึกลำบากใจ แล้วอีกอย่างการทำงานที่นี่ยังเหลืออีกหลายวัน ดังนั้นผมไม่ควรให้มันต้องเป็นแบบนี้ นี่ก็ดึกแล้ว เรากลับกันเถอะครับ กิตตินเห็นด้วยและไม่รอช้าที่จะเดินนำไป และถือว่าโชคดีที่ร้านกับโรงแรมอยู่ไม่ไกลกันมาก เราก็เลยเลือกที่จะเดินกลับ รับลมในยามกลางคืนแบบนี้ ตอนแรกผมก็เดินตามกิตตินไปอย่างเงียบๆ เพราะไม่อยากเข้าใกล้ แต่กิตตินกลับเรียกให้ผมเดินมาคู่กัน ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม ถามอะไรครับ คุณชอบผมไหม สิ้นคำถามนั้น ถ้าผมต้องหยุดฝีเท้า มองหน้าอีกฝ่ายยังไม่เข้าใจว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงถามแบบนั้น ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าผมมีข้อห้ามอะไร ผมว่าคุณกิตตินน่าจะเมาแล้วนะครับ ผมไม่ได้เมา คำนี้เป็นใครได้ยินก็รู้ว่าควรพูดเมาแล้ว และผมเองก็ได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆจากพี่ธนัท รายนั้นเมาทีไร พูดแต่คำนี้ตลอด สุดท้ายก็เป็นผมต้องเก็บเข้าห้องตลอด แต่สำหรับคนตรงหน้า ถ้าขืนเมาขึ้นมาจริงๆ ผมจะแบกเขากลับห้องไหวไหมเนี่ย ตัวก็ใหญ่ น่าจะหิ้วปีกยากด้วย ว่าไง คุณยังไม่ตอบผมเลย เรื่องนั้น คุณรังเกียจผมเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ถ้าไม่ใช่อ่ะ ผมขอคุณ เอ่ยปากยังไม่ทันจบ อีกฝ่ายก็ดึงผมเข้าไปใกล้ ก่อนแขนหนาจะรั้งเอวผม มือที่ว่างก็จับค้างให้เงยขึ้น และเพียงแป๊บเดียว ใบหน้าของอีกฝ่ายก็ยื่นเข้ามาใกล้ ก่อนริมฝีปากของเราจะแนบชิดกัน วินาทีนั้น สมองของผมขาวโพลนไปหมด ตาทั้งสองเบิกกว้างด้วยความตกใจ สมองเองก็คิดหาคำตอบว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้น ทำไมกฤตินถึงมาจูบผมได้ แต่ไม่ว่าคิดยังไงก็คิดไม่ออก สุดท้ายก็เลยต้องออกแรงดิ้นเพื่อหวังให้หลุดพ้น แต่ยิ่งพยายาม มันกลับยิ่งทำให้แขนหนาหลัดแน่นขึ้น ริมฝีปากที่ถูกจูบกับโดนอีกฝ่ายแทรกลิ้นร้อนเข้ามา เพียงแค่นั้นก็ทำให้ผมต้องออกแรงสุดฤทธิ์จนสามารถหลุดออกมาได้ กฤตินที่เห็นผมเป็นอิสระก็รีบเข้ามาคว้าอีกรอบ แต่ผมกลับไม่คิดให้เขาทำมันได้อีกครั้ง ส่งแรงทั้งหมดไปที่มือ แล้วตบเข้าใบหน้านั้นอย่างแรง คุยกันท้ายเรื่องนะครับ มาถึงญี่ปุ่น รันก็นัดเพื่อนทันทีเพื่อออกไปพูดคุยกัน แต่ก็ไม่คิดว่า กฤตินจะถามอะไรเยอะขนาดนั้น และพอคุยกลับมาเสร็จ อีกฝ่ายก็ทำหน้าตึงใส่ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย ก่อนวันถัดไป กฤตินและรันจะเริ่มการทำงานในวันแรก และจบด้วยอีกฝ่ายถามรันว่าชอบเขาหรือเปล่า ถามไม่พอไปจูบเขาอีกแบบนี้ มันใช่ไหมเนี่ยคุณกฤติน แล้วแบบนี้รันจะทำยังไงต่อ เรื่องราวของกฤตินและรันจะเป็นไงต่อไปนั้น ต้องไปคอยติดตามกันในตอนต่อไปกับเหตุเกิดที่โตเกียว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย